เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยละกันนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Farm Simulator นะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับน้องเปานะครับเดี๋ยวจะพาไปเกี่ยวข้าวนะฮะ นี่เลยรถเกี่ยวเจ้าช้างกับไทเส็งนะครับวันนี้ พาไปเกี่ยวข้าวครับนี่ก็มีเทรลเลอร์สองคันนะครับที่จะย้ายไปนะเป็น เอส เจ็ดร้อย ทั้งหมดเลย นะครับผมนี่มาเดี๋ยวเอารถเทรลเลอร์ออกมาใส่รถเกี่ยวก่อนนะฮะ วันนี้มาเล่นตอนกลางคืนนะครับ นะก็พรุ่งนี้เช้าครับเรามีงานไปวิ่งดินนะเราก็ต้องแบบรีบเคลียร์งานเกี่ยวข้าวนะฮะ นะครับทำงานแบบไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันเลยทีเดียวนะฮะ <laughs> ของแท้นะครับของแท้ ทีมงานเราไม่นอนอยู่แล้วนะ ทีมงานเราทีมงานนอนน้อยนะครับ อ่า ไปครับผม นี่เปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อย นะฮะ ไปครับ ต้องถอยหลังขึ้นใช่ไหมเนี่ยรถเกี่ยวเนี่ย ไปไปไทยเสง ไทยเสงขึ้นก่อนครับไทยเสง เอาไงครับไทยเสง อืม ไป มากับเจ้าช้างไวไฟครับของเราวันนี้ ลมก็ไม่พับนะฮะ <laughs> อ่าโอเค
ระวังสายไฟนะครับผมลบนะครับแบบ
ไป โอเค สายไฟไม่มีครับมา อ่าเปิดสปอตไลท์เลยแล้วโคตรสูงเลยดูดิโอ้โห เสียดายพับลมไม่ได้นะ มามาครับ วันนี้เช้ามีงานไปขนดินนะฮะก็เลยต้องมาเกี่ยวข้าวตอนกลางคืน นะครับผม โอ้โดนชนดักโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขอโทษครับผม ช้างเล็กน้อยช้างช้าง
ใจเย็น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  เลี้ยวไม่พ้นครับเมื่อกี้ ไป เฮ้ยโดนโดนเสาไฟปะเนี่ย โอ้ยสายไฟครับ สงสัยล่มรถเราจะเกาะสายไฟนะคลิปนี้ ไป ชอบซูมไป ไปฮะ อืม ไทยเส็งตามทันป่ะน่ะไทยเส็ง โอ้ทางแคบมากเลยครับตรงนี้ โอ้ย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 ชอบซูม มุมกล้องซูม โอ้ตรงนี้ทางแคบนิดนึงนะตรงนี้ แคบนิดหน่อยครับแคบนิดหน่อย นะฮะ มองยากมากเลยครับ ทาง นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูแผนที่ก่อน หลงทางเว้ย อยู่ไหนวะ
โอ้ คนนำทาง
โอ้ แปลงไหนวะเนี่ย
คนมันรู้จักทางเลยนี่
เอาพี่หลงทางนะนี่เอาจริงอะ หลงทางนิดหน่อยครับทุกคน แล้วมันก็มาซูมอะไรครับเนี่ยโอ้โห กล้องมันซูมมากเลยครับ ขับยากนะฮะ แน่ซูมอีกแล้ว พอเอ็งซูมไหมเปล่า
ใช่ครับ ของผมหมุนได้รอบทิศทางไม่มีซูม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแปลงนี้เปล่าวะ เดี๋ยวละหาทางหาแปลงไม่เจอแปลงที่จะเกี่ยวข้าว แปลงนี้เปล่าวะ ไม่น่าใช่นะ อ๋อนี่เนี่ย แปลงนี้ครับแปลงนี้นะฮะ ถึงแล้วถึงแล้ว ตอนคืนครับทำงานลำบากนิดนึงนะ โอเค มาถึงแล้ว อ่าเดี๋ยวจอดตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวเปาจอดหาที่ลงเลยก็ได้เดี๋ยวพี่น่าจะจอดตรงเนี้ย ปึ๊บ ไปครับผม let's go ครับ ไป ไปเดี๋ยวพี่เริ่มลงเกี่ยวเลยแล้วกันนะฮะ อ๋อเปิดหน้าก่อนเปิดหน้าก่อนนะครับ เดี๋ยวเปิดหน้าให้ก่อนครับ อ่าเปิดหน้าให้ก่อนครับเปิดหน้าให้ก่อน ไปครับลุย แปลงใหญ่เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะแปลงนี้นะ อ๋อไทยเสกมาแล้วครับอืม ไปทางไหนครับไปทางไหนครับ ไป <laughs> จะไปไงวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกี่ยวตามตูดกันดีกว่าเดี๋ยวพี่กลับรถแป๊บนึง เดี๋ยวพี่กลับรถเกี่ยวอ่ะ เดี๋ยวเกี่ยววนแบบเนี้ย ไปตามมาเลย เดี๋ยวเอาแปลงนี้ให้เสร็จนะไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่าครับเดี๋ยวเรา เดี๋ยวรีบเอาให้มันเสร็จแล้วกัน งานเยอะครับช่วงนี้งานเยอะนะฮะ มีงานเยอะมากเลยนะครับ เฮ้ยอ๋อตรงนี้เกี่ยวไม่หมดเลย นะไทยเสกนะอย่าเพิ่งนะ เดี๋ยวเก็บเอาตรงนี้ก่อน
มันเลี้ยวยาก
ฮะ
เวลาเลี้ยวมันไปไวอะไรเนี่ย
ใช่เหรอ โอ้เพิ่งได้สองรอบเองนะฮะ ข้างหลังมาไวมากเลยข้างหลัง <laughs> เฮ้ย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 อืมอย่างซิ่งเลย เอาใจเย็นนะ เดี๋ยวเอามุมก่อนเก็บมุมก่อน ไปไหนแล้วน่ะ <laughs> ไป เออชนกันเหรอวะ อ๋อจะเสร็จแล้ว แป๊บเดียวอ่ะ เอ้ย ข้าวเต็มแล้ว ข้าวเต็มแล้วข้าวเต็มแล้ว ฝากหน่อยครับฝากหน่อย เดี๋ยวเอารถอันนั้นก่อนรถขนข้าวมากัน ใส่ใส่หกล้อดีกว่าวะหกล้อ มีหกล้อขนข้าวอยู่ นี่ตั้งคันนี้ อ่ะข้าวไม่ลงอ๋อลงแล้ว เอาข้าวหมดแล้วเหรอเปา ข้าวหมดแล้วเหรอ อุ้ย วิ่งชนรถ อ่าไปครับคลิปนี้ก็เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะฮะก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ